อาหารบ้านๆ สวัสดีครับ ท่านที่เพิ่งเข้ามาเป็นครั้งแรก รบกวนช่วยกดติดตามที่มุมขวาล่างด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ทางเราจะมีเมนูใหม่ๆเสิร์ฟให้ตลอดนะครับ สำหรับเมนูในวันนี้ หมี่ฮกเกี้ยนภูเก็ต วัตถุดิบ สะโพกไก่หนึ่งชิ้น ปลาเนื้ออ่อนห้าสิบกรัม หอยแมลงภู่ยี่สิบกรัม ปลาหมึกยี่สิบกรัม หมี่ฮกเกี้ยนภูเก็ตครึ่งกิโล เครื่องเคียง ขึ้นช่ายสิบห้ากรัม ผักชีสิบห้ากรัม รากผักชีสิบกรัม เห็ดออรินจิห้าสิบกรัม เห็ดโคนญี่ปุ่นห้าสิบกรัม เครื่องปรุง ซอสหอยสามช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชา น้ำตาลหนึ่งช้อนชา เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ นำเครื่องปรุงแล้วก็กระเทียมลงไปผัดครับ ผัดให้หอมเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ไก่ เห็ดออรินจิ เห็ดโคนญี่ปุ่น แล้วก็รวนให้เกือบสุกครับ หลังจากเครื่องทุกอย่างใกล้สุกแล้วก็ตามด้วยหอยแมลงภู่แล้วก็ปลาหมึก แล้วก็ปลาเนื้ออ่อนครับ เพราะสามอย่างนี้จะสุกง่ายครับ จากนั้นก็ตามด้วยผักชีแล้วก็หมี่ฮกเกี้ยนครับ ผัดให้เข้ากัน แล้วก็ปรุงรสอีกครั้งหนึ่งครับ จากนั้นเราก็ผัดให้เข้ากันนะครับ แล้วหมี่ฮกเกี้ยนเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับเมนูในวันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามรบกวนช่วยกดติดตามที่มุมขวาล่างด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ